ปลุกพลังอนาคตสู่สายงานวิศวกรรมและการสอน สรรสร้างอนาคตวิศวกรรมจุดประกายครูมืออาชีพ
เรียนรู้ไปด้วยใจ
คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมศูนย์สุพรรณบุรี
ฝึกฝนให้เข้าใจ ความรู้ที่ร่ำเรียน สร้างความฝัน
คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมหล่อหลอมวิศวกรครู
ให้เป็นจริง เมื่อเริ่มจากศูนย์มีเพียงความฝัน จับเครื่องมือในมือสร้างประโยชน์ให้กับทุกคน เรียนเป็นครูช่างสร้างคนสร้างงาน
หลักสูตรและสาขาวิชา สาขาวิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์
ทั้งใจและวิชาจะกลายเป็น
ก้าวสู่ยุคดิจิทัลด้วยนักนวัตกรรมรุ่นใหม่
แรงบันดาลใจ เราจะสอนให้เขาเข้าใจทำให้ทุกคนเป็นเลิศ
สาขาวิชาวิศวกรรมเครื่องกล ฝึกกับเครื่องจริงสู่ภาคการผลิตทันสมัย
อุปกรณ์และการสอน เพิ่มพูนความรู้ จากปัญหาเรียนรู้
สาขาวิชาวิศวกรรมไฟฟ้า สาขาวิชาวิศวกรรมเมคคาทรอนิกส์และหุ่นยนต์
รอวันที่ฝันจะเป็นจริง
พลังงานและระบบอัตโนมัติสู่อนาคต
เรียนเป็นครูช่างสร้างคนสร้างงาน
สาขาวิชาวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์และโทรคมนาคม เชื่อมต่อโลกด้วยเทคโนโลยี
ทำใจแล้ววิชาจะกลายเป็นแรงบันดาลใจ
สาขาวิชาวิศวกรรมอุตสาหการ
เราจะสอนให้เขาเข้าใจ
วิเคราะห์ระบบเพิ่มประสิทธิภาพโรงงาน
ทำให้ทุกคนเป็นเลิศ อุปกรณ์และการสอนเพิ่มพูนความรู้จากปัญหาเรียนรู้
สาขาวิชาเทคนิคศึกษา ถ่ายทอดองค์ความรู้สู่ครูอาชีพแห่งอนาคต
รอวันที่ฝัน จะเป็นจริง
วิศวกรครูสร้างผลกระทบต่อสังคมจริง
เรียนเป็นครูช่างสร้างคนสร้างงาน ทำใจและวิชาจะกลายเป็นแรงบันดาลใจ เราจะสอนให้เขาเข้าใจ ทำให้ทุกคนเป็นเลิศ เมื่อสอนให้เขาเห็นว่าเขาสามารถทำได้คนหนึ่งคนจะเติบโตสร้างสวรรค์โลกให้ดี เรียนเป็นครูช่างเราสร้างกันและกันเพราะความรู้คือพลังที่จะพาเราไปให้ไกล
สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธงชัยอรัญชัย คณบดีคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ ขอต้อนรับนักศึกษาใหม่ คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม ทุกคนด้วยความยินดียิ่ง คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม เป็นคณะที่สร้างครูผู้คุณธรรม สร้างนักเทคโนโลยีนวัตกรรม สร้างชาติ ขออวยพรให้นักศึกษาใหม่ทุกคน มีกำลังกายกำลังใจกำลังสติปัญญา มุ่งมั่นตั้งใจ ศึกษาเล่าเรียน ฝึกปฏิบัติฝึกฝนตนเอง ให้มีทักษะสูง เป็นนวัตกรที่สร้างนวัตกรรม เป็นคนดีมีคุณธรรมสำเร็จการศึกษา นำพาตนเอง ครอบครัวสังคมและประเทศชาติ ให้เจริญก้าวหน้าวัฒนาถาวรสืบไปขอบคุณครับ
ยินดีต้อนรับน้องๆปี68ทุกคนนะ แล้วเจอกันนะ